ต้องท่านดูแลนะผมว่าท่านเนี่ยเราทำงานหนักที่สุดในเมืองไทย จริงตอนนี้มีเพื่อนเขาบอกว่าใครจะซักฟอกอะไรรัฐมนตรี นะ
ค่ะขอ กราบสวัสดีค่ะ
ปรากฏว่าณวันนี้ก็คือทุกคนก็ยังผลไม่มีใครอยู่ในผลลบหมดนะคะ ก็ ในการทำงานเนี่ยนะคะ ก็จะต้องใช้
เข้าไปใน bubble ที่สะอาดที่สุดในโลก ซึ่งห้ามเข้าตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคมค่ะ และจะห้ามไปจนถึง สามสิบเอ็ด มกราคม bubble ค่ะ ลำดับต่อไปอยากจะกราบขอเรียนเชิญท่าน
แนะนำในแง่ของการทำก่อสร้างเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของสนามซ้อมรวมไปถึงการสร้าง partition เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด รวมไปถึงถังที่ดักติดเชื้อนะครับที่ได้วางระบบไว้ สำหรับการป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดในแง่ของการที่เป็นระบบนะครับเพื่อจำกัดจำนวนคนที่จะเข้าไปใช้งาน รวมไปถึงให้ประสิทธิภาพในการทำความสะอาดนั้นสูงสุดนะครับ รูปแบบต่างๆเพื่อที่จะให้นักกีฬาสามารถ ใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพซึ่งณปัจจุบันนะครับนักกีฬา จะเห็นว่าระบบต่างๆที่เราได้เตรียมไว้เนี่ยตอบสนองต่อความต้องการนะครับแล้วก็เหมาะสมกับการแข่งขันนะครับส่วนของการขึ้นเอ็นนะครับหรือเป็นส่วนของอุปกรณ์ที่มีโอกาสชำรุดนะครับได้วางระบบของการจัดเก็บอุปกรณ์เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด ในส่วนรายละเอียดที่เหลือนะครับซึ่งในระหว่างนี้ก็จะเป็นการทำงานควบคู่กันไปก็คือเป็นการจัดเตรียม sequence ของการมอบรางวัลหรือการแข่งขันต่างๆระบบโอโซนนะครับซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้สามารถที่จะฆ่าเชื้อเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดไปยังอุปกรณ์ต่างๆได้
คือโยเนสกับวิกเตอร์ค่ะซึ่งอยู่ข้างนอก แล้วก็ได้รับคำชมมากๆจากนานาประเทศเขียนอีเมลมาชมรัฐบาลไทยค่ะ ข้อหนึ่งไม่เคยเห็นห้องฟิตเนสที่ใหญ่กว้างค่ะ
บุคคลนะครับเพราะฉะนั้นในขั้นตอนปัจจุบันเนี่ยทาง อินเท็กซ์ ก็กำลังดำเนินการในแง่ของการซ้อมการจัด blocking เพื่อให้รักษาระยะห่างได้อย่างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้น
คุณไก่ค่ะ
พื้นที่เข้าไปในส่วนของพื้นที่ต่างๆนะครับก็จะมีการวางระบบของการรักษาความสะอาดนะครับ โดยเจ้าหน้าที่ที่ได้รับการ train มาอย่างมี
เด็ดขาดค่ะ แล้วเวลาที่จะเปลี่ยนฝั่งก็จะต้องเดินด้านหน้าของ umpire กับด้านหลังของ umpire ไม่ให้เดินสวนกันค่ะ
ต่างๆเพื่อให้กำหนดในแง่ของ action ของการถ่ายทำรวมไปถึงนักกีฬาจะได้เข้าใจว่าใน session ของการรับรางวัลนั้นเนี่ย action ที่นักกีฬาควรจะทำนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับทีนี้เราได้จัดเตรียมรูปแบบต่างๆไว้เพื่อที่เหมาะสมการทำการมอบรางวัลแบบ virtual นะครับคือการถ่ายภาพเพื่อจะเปิดโอกาสให้ไม่ว่าจะเป็น ท่านประธานหรือท่านนายกรัฐมนตรีหรือแขกผู้มีเกียรติทั้งหลายที่จะมีโอกาสได้มอบรางวัลเนี่ย ในรายละเอียดของกิมมิคต่างๆที่เราทาง Index จะนำเสนอก็คือจะพยายามสอดแทรกในแง่ของความตื่นตาตื่นใจนะครับในแง่ของวิธีดีไซน์ไว้สำหรับการใช้งานในครั้งนี้นะครับ โดยภาพรวมครับก็อย่างที่ผมเรียนครับ ครับผม ทั้งหมดโดยรวมครับในเรื่องของการจัดการภายในก็จะมีภาพหลักประมาณเท่านี้ก็คือจะมีการถ่ายทอดภาพที่อยู่ในห้องสัมภาษณ์ออกไปสู่สายตาชาวโลก และระยะห่างระหว่างนักกีฬากับผู้ถูกสัมภาษณ์ก็ถูกกำหนดไว้อย่างชัดเจนรวมไปถึงมี partition กั้นเพื่อไม่
รออยู่ใน arena ค่ะ กราบเรียนเชิญพี่หมอติ๊กค่ะ
จากว่าเราทำงานกันมา ห้าหก วัน แล้วก็วันแรกๆก็เริ่มทำงานตั้งแต่เช้านะคะ เนื่องจากนักกีฬาเข้าแต่เช้าก็ต้อง observe การทำงานตั้งแต่เช้าของนัก อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เราจะเตรียมการนะคะในช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของการเตรียมอารีนานะคะ ซึ่งก็มีการเตรียมการตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวันก่อนที่